เรียนปริญญาเอกของเรานะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา Westcliff University นะต้องเขียนที่แบบเป็น academic writing not like informal writing
ก็ยากมาก แล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะก็ต้องเรียนเพิ่ม
ก็ได้ acceptance letter นะคะ Hi กลับมาแล้วนะคะกับช่อง meenamalist Channel นะคะ ใครที่ยังไม่ subscribe ก็ช่วยกันกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีนาจะมาเล่าเรื่องการสมัครเรียนปริญญาเอกของเรานะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเราอะเคยเกริ่นไปแล้วเมื่อปีที่แล้วว่าเราอะจะเรียนแต่ตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็คือได้ got acceptance แล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มเรียนในเดือนหน้าเนอะวันนี้เราก็จะมาเล่าขั้นตอนว่าเราทำยังไงบ้าง ต้องใช้อะไรบ้างในการสมัครนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เราอ่ะคือจบโทที่อเมริกา แล้วหลังจากเรียนจบโทอ่ะเราอ่ะได้วีซ่าทำงานหรือว่า OPT นะคะ ซึ่งเราอ่ะได้ 3 ปี เพราะว่าเราอ่ะเป็น STEM OPT ซึ่งรายละเอียดของ OPT แล้วก็ STEM OPT เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ เราเคยทำคลิปเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ซึ่งพอเราได้ทำงานมาที่นี่แล้ว 3 ปีนะคะ เราก็อยากเรียนต่อ ซึ่งเราก็เริ่มศึกษาเรื่องมหาลัย ตั้งแต่ปีที่แล้ว การหามหาลัยของเราอะเราก็ไม่ได้แบบเลือกที่จะเอาเป็นแบบ U top U ปังเวอร์ เราเอาที่เป็นสะดวกแล้วก็ให้ความรู้เราจริงๆ แล้วก็ผ่านมาตรฐานที่กลับไปไทยอ่ะก็ยังใช้งานได้ มหาลัยที่เราได้เลือกนะคะ ก็ชื่อมหาลัย Westcliff University นะคะ อยู่ในเมืองเออร์ไวน์รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งมหาลัยนี้เรารู้จักเพราะว่าเพื่อนพวก alumni ที่โรงเรียนมหาลัยเก่าเราก็คือ Hult International Business นะคะ ซึ่งเราก็ถามเพื่อนของเราว่าเป็นยังไงดีไหมเพราะว่าเพื่อนของเราก็เรียนกันก่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าโอเคเลยนะ แบบว่าค่อนข้างตารางก็ flexible ว่าเขามีเรียนเป็นช่วงตอนเย็นหรือว่ามีเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าก็ต้องบอกก่อนว่า doctor degree เนี่ยเราไม่ได้เน้นเรียนเยอะ แต่เราเน้นค้นคว้าเยอะ อ่านเยอะนะคะ เพื่อมาทำ thesis นะคะทุกคน ซึ่งพอเราตัดสินใจนะคะที่จะเลือก Westcliff University นะคะ เราก็ได้ส่งอีเมลไปหาโรงเรียนนะคะว่าเราเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะเรียนต่อด้านปริญญาเอกหรือ doctor program นะคะของทางโรงเรียน และทีเนี้ยหลังจากนั้นโรงเรียนอ่ะก็ส่งอีเมลกลับมา schedule meeting นะคะ ที่ให้คุยกับ advisor ซึ่งเราก็สามารถ schedule ได้ 30 นาทีหรือ 45 นาที ซึ่งเราก็ schedule แบบเต็ม max เลย 45 นาที เพราะเราก็อยากรู้ว่าโปรแกรมเรียนอะไรบ้าง ระยะเวลากี่ปี เอกสารที่ต้องใช้คืออะไรบ้าง และซึ่ง advisor เนี่ยก็จะค่อนข้างตอบกลับเราได้ละเอียดกว่าที่เราแค่อ่านในแบบหน้าเว็บอะไรใด ๆ เพราะว่า condition ของแต่ละคนน่ะในการสมัครก็ไม่เหมือนกัน มันดูตาม background ของการศึกษาเราว่าเราอะเรียนอะไรมาบ้างแล้วทำงานอะไรมาบ้างจบที่ไหนอะไรยังไงนะคะทุกคน และเมื่อเรานะคะได้คุยกับ advisor ปรึกษาเขาเสร็จ ทีเนี้ยเขาก็จะให้กรอกข้อมูลใบสมัครนะคะทางออนไลน์ ซึ่งในใบสมัครออนไลน์ที่ต้องกรอกเนี่ย เราก็ต้องการ transcript passport วีซ่าหน้าวีซ่าของเรานะคะ ที่อัปโหลดเข้าไปในไฟล์ I-20 ปัจจุบัน ซึ่ง I-20 นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปของเรานะคะ จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ แต่จะบอกเขาว่าใบ 20 เนี่ยก็คือเป็นใบว่าเราอะเรียนโปรแกรมอะไร ใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ โรงเรียนอะไรนะคะ ซึ่งเป็นใบสำคัญมากเลยนะคะ ในการเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ นอกจากนี้นะคะก็มี I-94 นะคะที่เราต้องใช้นะคะ ในการกรอกและก็อัปโหลดไฟล์อยู่ในใบสมัครออนไลน์ของเรานะคะ และหลังจากเรากรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครบถ้วนนะคะ ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือจ่ายตังค่าสมัครนะคะทุกคน ซึ่งมหาลัยแต่ละมหาลัยอ่ะก็ราคาต่างกันไป แต่ของเรานะคะ ก็เสียค่าสมัครไปแล้วค่ะ 50 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเงินไทยประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปคูณให้ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราอ่ะจะต้องส่งไปรษณีย์ให้กับโรงเรียนก็คือตัวทรานสคริปต์ตัวจริง ที่เราอ่ะจะต้องไป request จากทางมหาลัยเก่าของเรา อย่างเราอย่างเงี้ยเราเรียนจบปโทที่อเมริกามันง่าย เพราะว่ามันแค่ request ออนไลน์ แล้วก็สามารถส่งไปให้ที่มหาลัย Westcliff ของเราได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นทรานสคริปต์จากไทยเนี่ย ก็ต้องส่งไปรษณีย์มาที่นี่ แล้วก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน ซึ่งก็จะมีค่าแปลอีก ก็จะมีความยุ่งยากขึ้นไปอีกหนึ่งอย่าง และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ statement of purpose นะคะ essay ที่เขียนว่าทำไมถึงอยากเรียน เรียนเราไปทำอะไรใด ๆ เหมือนตอนปโทเลยที่เราจะต้องเขียน และนอกจาก statement of purpose นะคะ เขาก็จะขอ letter of recommendation ซึ่งเราอะสามารถขอได้จากอาจารย์ที่มหาลัยเก่าของเรา หรือว่านายจ้างเรา employer เรานะคะ ที่เราเคยทำงานมาให้ แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเนอะและสำหรับคนที่ไม่ได้จบโปรแกรมอินเตอร์หรือคนที่เรียนมหาลัยภาษาไทยนะคะ ก็จะมีการสอบวัดระดับภาษา IELTS TOEFL ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูให้ว่าคะแนนเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเราอะไม่ได้ใช้ เนื่องจากเราอะจบปโทที่นี่แล้ว แต่มันไม่ใช่ว่าแบบเออไม่ได้ใช้แล้วเข้าได้เลย คือเขาก็จะมีแบบทดสอบภาษาอังกฤษให้เรา เรียกว่า Doctor Degree Writing Assessment นะคะ ที่ให้ทดสอบเราว่าเราอะเขียน essay ได้ไหม เพราะว่าเนื่องจาก Doctor Degree อะทุกคนอยู่จะต้องเป็นการเขียนเยอะมาก เหมือนเป็นนักเขียนเลย แล้วก็ต้องเขียนที่แบบเป็น academic writing not like informal writing นะคะ ซึ่ง เราก็ได้ทำการสอบไปแล้ว แล้วก็ยากมาก แล้วเราก็คิดว่าเราอะก็ต้องเรียนเพิ่ม เพราะว่าสำหรับการเขียนอะแบบอย่างเงี้ยมันไม่พอที่จะแบบใช้ในการเขียน thesis ใน doctor degree นะคะ และหลังจากที่เราได้ส่งเอกสารทั้งหมดอัปโหลดทุกสิ่งอย่างนะคะทุกคน ทีเนี้ยโรงเรียนก็จะเก็บไปพิจารณา2 week ถึง3 week แล้วทีเนี้ยเขาก็จะส่งอีเมลกลับมา แล้วก็ได้ acceptance letter นะคะ ในการตอบรับของมหาลัยว่าเราจะได้เข้าเรียนที่นี่เทอมไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะเรียนแล้วเดือนหน้านะคะ เรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องวีซ่า ซึ่งเรื่องวีซ่าเนี่ยสำหรับเราอะเป็นการ transfer I-20 เพราะอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะคะ I-20 เนี่ยเป็นใบที่บอกว่าเราเรียนที่ไหน เรียนโปรแกรมอะไร ใช้เวลาเท่าไหร่ มหาลัยอะไร ซึ่งเป็นใบที่เอาไว้support กับวีซ่าคือเป็นใบที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นอะเมื่อเราเปลี่ยนมหาลัยอะเราก็ต้องเปลี่ยน I-20 สำหรับเราก็จะมีการ transfer I-20 จากโรงเรียนเก่ามาโรงเรียนใหม่ ซึ่งรายละเอียดใด ๆ นะคะ จะเก็บไว้ในคลิปหน้า เพราะว่าเรื่องเนี้ยการ transfer I-20 อ่ะคือมันยุ่งยากกว่าการสมัครเข้ามหาลัยเยอะมากทุกคน ต้องแบบดูเวลาดีๆ ดูtiming ดีๆ เอกสารส่งเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นการ transfer เนอะแต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมาเรียนที่นี่หรือว่ามาจากไทยอ่ะ ก็โรงเรียนเนี่ยก็จะให้ accept letter แล้วทีเนี้ยไอใบเนี้ยก็สามารถเอาไปขอวีซ่าอเมริกาได้ที่สถานทูตอเมริกาที่ไทยนะคะทุกคน Roommate เราเองเพื่อนมา และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ bank statement นะคะ เพื่อจะรับรองว่าเรามีเงินจ่ายค่าเทอมและค่ากินอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งก็สำคัญพอสมควรเพราะว่าถ้าเงินไม่พอเขาก็คือไม่ให้ผ่านไม่ approve ทั้ง I-20 แล้วก็คนที่ขอวีซ่ามาใหม่นะคะทุกคน และส่วนเราอ่ะมันก็จะมีเอกสารเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ CPT request CPT เนี่ยเราก็เคยพูดไปแล้วนะคะในคลิปก่อน ใครอยากรู้รายละเอียดก็คือไปดูได้จะส่งลงให้ลิงก์ไว้อีกนะคะ แล้วก็จะให้ลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปด้วยเผื่อใครอยากรู้ แต่ก็จะบอกคร่าวๆว่า CPT อ่ะก็คือเป็นการฝึกงานหรือช่วง internship ระหว่างเรียนไปด้วยนะคะ ซึ่งสามารถฝึกได้ทั้ง 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูตามคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้เนอะนี่ก็ให้รายละเอียดจุกๆประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยว EP หน้ามาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการทำ I-20 หรือการ transfer I-20 นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้หรือว่า DM มาที่ช่อง IG meenamalist นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้เช่นกัน อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมกด subscribe like share นะคะ ให้ช่อง meenamalist Channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยโนจะได้ทำคลิปมาบ่อยๆนะคะ ไปละจ้าบ๊ายบาย